ในเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยค่ะทางเขตการศึกษาเนี่ยเราให้ความร่วมมือกับโครงการนี้ยังไงบ้างอะคะ
โรงเรียนของเราส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ริมถนนสายหลัก ประกอบกับนักเรียนของเราก็จะเป็นวัยรุ่น เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ เป็นส่วนใหญ่ ก็จะเกิดปัญหาอุบัติเหตุอยู่เป็นประจำ นะครับ อาจจะไม่ถึงกับเสียชีวิตแต่ว่าบาดเจ็บมีแน่นอน เพราะฉะนั้นเมื่อมีโครงการนี้เข้ามา เป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่ง เราให้ความร่วมมือทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเริ่มปรึกษาหารือ ก่อนที่จะมีการประชุมร่วมกัน จัดทำหลักสูตร เอาไปใช้กับโรงเรียนที่มีความพร้อม โรงเรียนตัวอย่างโรงเรียนต้นแบบทั้งหลาย แล้วก็ติดตามดูผลงานของแต่ละโรงเรียนนะครับ เท่าที่ติดตามดูก็ มีพัฒนาการที่ดีขึ้น เด็กมีการป้องกันตัวเองมากขึ้นในการเดินทางสวมหมวกกันน็อกปฏิบัติตามกฎจราจรต่างๆนะครับ เป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์มากครับ
อืมค่ะแล้วจากแต่เดิมเนี่ยค่ะที่เราแบบว่า ในวิชาของเราเนี่ยเรา มีการส่งเสริมอยู่แล้วหรือเปล่าอะคะ
คือโดยปกติในหลักสูตรจะมีอยู่แล้วการเรียนการสอน แต่ อาจจะเนื่องจากมีเนื้อหาสาระมาก ครูอาจจะไม่ให้ความสำคัญไม่ได้เน้นย้ำเท่าที่ควร เด็กก็อาจจะเรียนรู้ผ่านไป เข้าหูซ้ายออกหูขวาบ้างอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อมีหลักสูตรเฉพาะขึ้นมาในเรื่องนี้ ถือว่าเป็นประโยชน์ เป็นการย้ำเป็นการเฉพาะเจาะจงในเรื่องของการเดินทาง การรักษากฎจราจรวินัยจราจร เป็นประโยชน์มากประกอบกับ มีการติดตามโดยผู้เกี่ยวข้องมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายตำรวจ ฝ่ายป้องกันบรรเทาสาธารณภัย บริษัทกลางผู้คุ้มครองประสบภัยจากรถเนี่ยรวมทั้งทางสพม31เราด้วย และผู้เกี่ยวข้องอื่นๆ ก็จะทำให้โรงเรียนต่างๆ ได้ตระหนักมากขึ้นว่าผู้เกี่ยวข้องจริงจังกับเรื่องนี้ นักเรียนได้ตระหนักมากขึ้นว่า ต้องให้ความสำคัญ รวมไปถึงผู้ปกครองก็จะต้องช่วยกันดูแลด้วย นะครับ
อืม
เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายและเราพร้อมให้ความร่วมมือตลอดไปครับ
ได้ละ ไปคำถามหนึ่ง ไปคำถามหนึ่ง แล้วผลที่คาดว่าจะได้รับอะคะจากที่เรามีการรณรงค์อย่างนี้แล้ว
ครับช่วงนี้เป็นช่วงเรียกว่าช่วงเริ่มต้นก็ว่าได้ นะครับ เราเองก็คงจะต้องมีการประเมินผลกันอีกสักระยะหนึ่ง แต่โดยภาพรวมผมเชื่อว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์แน่นอน ถึงแม้จะยังไม่เต็ม 100% ในปีแรก แต่เชื่อว่าเมื่อมีประโยชน์เราก็จะพยายามขยายผลต่อไป ไปหาโรงเรียนที่ ยังไม่ได้เริ่มต้นในปีแรก ให้ครบ 100% แล้วก็ปลูกฝังเด็ก ทุกคนทุกชั้นเรียนในโอกาสต่อไปครับ
พี่เดี๋ยว เออเอา